คือความดันเท่ากับโลใช่ไหมครับ โล G S หรือเท่ากับแกมมาคูณกับ H ใช่ไหม ความดันเท่ากับแรงคูณด้วยไอ้ส่วนด้วยพื้นที่ นะครับ และก็แรงก็จะเท่ากับความดันคูณด้วย พื้นที่ เนาะแรง ก็จะเท่ากับ โล G S หรือ แรงเท่ากับแกมมา โล G S A หรือแรงเท่ากับแกมมา S คูณด้วย A สองตัวนี้นะครับสองตัวนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราคุยกันส่วนใหญ่เราจะคุยกันกลับไปกลับมาระหว่างความดันและก็แรงดัน ระหว่างความดันและก็แรงดันเราจะคุยกันกลับไปกลับมาเรามาดูเรื่องแรงดันสักหน่อยหนึ่งนะครับ แรงดันเนี่ยเวลาเขากระทำกับ แผ่นที่มันจมอยู่ในน้ำอันนี้คือระดับน้ำเนาะมันก็จะทำกระทำตั้งฉากกับ อะไรที่จมอยู่ในน้ำนะเช่น สมมุติว่าเรามี สระว่ายน้ำนะครับมีสระว่ายน้ำ มีน้ำอยู่เพราะแรงที่กระทำกับ ข้างสระมันก็จะเป็นตั้งฉากออกมานะครับ มีลูกโป่ง ก็กระทำตั้งฉากกับ
อากาศ
ผิวของเขานะนะครับผิวของเขา
โปร่ง
อันนี้คือแรงดันที่กระทำกับเขาไปนะครับ F อันนี้ก็คือ F เมื่อมันเท่ากับ rho G H ถ้า H เป็นศูนย์แรงดันมีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 เอ๊ะถ้าเราอยากจะหาไอ้แรงกระทำเนี่ยเราจะทำยังไง นะครับ ถ้ามันตั้งฉากที่ต้นแรงกระทำของมันก็คือกดลงมาโดยน้ำหนักของมันถูกไหม น้ำหนักของมันก็จะกดลงมาถ้ามันเอียงก็ตั้งฉากกับแนวเอียงไป นะครับถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันกระทำเท่าไหร่ นะ เราก็ เราก็สามารถหาจาก ค่าเฉลี่ยพวกนี้ได้นะครับ เขาเลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ลองดูรูปนี้สิ รูปนี้เป็นแผ่น แผ่นหนึ่งที่มันจมอยู่ในน้ำ และแผ่นนี้ที่จมอยู่ในน้ำแผ่นนี้นะครับก็จะมีแรงกระทำมันตามความ ลึกใช่ไหม ความลึกถ้าอยู่ตรงตำแหน่งนี้กระทำมันก็เป็นศูนย์ นะครับถ้าแผ่นนี้มันเคลื่อนที่ขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงนี้แรงที่กระทำมันก็เป็นศูนย์ ก็ใหญ่ขึ้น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 เรื่อยๆตามความลึกของมันตามความลึกของตัว H มันนะครับ เขาอยากรู้ว่าแรงที่เราเราอยากรู้ว่ากระทำตรงนี้ไปทำไมเช่นเราต้องการเป็นประตูน้ำแรงที่กระทำกับประตูน้ำเราต้องการเปิดมันเนี่ย จะจะต้องใช้แรงเท่าไหร่ในการเปิดมันนะครับ แรงที่เราหาก็คือ ที่เรารู้ก็คือแกมมา S หรือ rho G H อันนี้คือแรงที่เราเป็นการกระทำนะครับ A สมมุติว่าเป็นแผ่นมี มีพื้นที่เป็นแบบนี้แหละแผ่นปิดเป็นรูปใดๆแบบนี้นะครับเป็นรูปใดๆแบบนี้ และมีความลึกอยู่เป็น S bar เอ้ยมีความลึกเป็นมีความลึกเป็น H นะครับมีความลึกเป็น H และลึกตามแนวนอนนี่เป็น Y สมมุตินะครับ ตรงจุด G นี่คือจุดเซนทรอยด์ของมัน นะครับมีแรงกระทำ มีแรงกระทำอันนี้เป็น M อันนี้เป็น N นะครับ เราอยากจะรู้ว่าแรงกระทำในพื้นที่นี้เป็นเท่าไหร่ นะครับเป็นพื้นเป็นเท่าไหร่ x เป็นความกว้าง x เป็นความกว้างของมันนะครับ x เป็นความกว้างของมัน เพราะฉะนั้นแรงที่กระทำตัวนี้นะครับมันย่อมเท่ากับ แรงที่กระทำตัวนี้นะครับอันนี้ตัดช่วงวันนี้ก่อนนะ แรงที่กระทำนะครับมันย่อมเท่ากับ แกมมา S คูณ A ใช่ไหม ถ้าเราจะว่าไปแกมมา S คูณ A หรือ หรือ ถ้ามันจะทำเป็นชิ้นส่วนเล็กๆๆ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 ๆเนี่ย นะครับ เรามองว่ามันจะทำแผ่นเล็ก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 หลายๆแผ่นนะครับมันจะกลายเป็น A จะกลายเป็น ดี เอ ซึ่ง ดี เอ มันจะกลายเป็น x ระยะทาง x เนี้ยคูณด้วย dy นะครับ ถ้ามันกระทำด้วย x เล็กมันจะกลายเป็น ดี เอ ซึ่ง ดี เอ เนี้ยมันเท่ากับ x คูณด้วย dy ใช่ไหม x dy ใช่ไหม และ ถ้าสมมุติเรามองว่า ความสูงของน้ำเนี่ยนะครับกับความยาวในความความลึกในแนวนอนของมันเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูดูมุมนี้เนาะดูมุมนี้อันนี้มุมเซตา อันนี้เป็น h อันนี้เป็น y เพราะฉะนั้น tan ใช่ไหม tan เท่ากับเท่าไหร่นะครับ tan tan เท่าไหร่ ไซน์ cos ไซน์ข้ามฉาก tan ชิดฉาก tan เอ้ย cos ชิดฉาก tan อะไรครับ
แทนข้ามชิด
tan
ช่วย
เอ่อไม่ใช่โทษทีไซน์นะครับไซน์ ไซน์เท่าไหร่นะครับไซน์ข้ามใช่ไหมข้ามฉากเท่ากับ s ส่วน y หรือ y เท่ากับ หรือ h นะครับเท่ากับ sin เซตา y y sin เซตาก็ได้อันเดียวกันใช่ไหม y sin เซตานะครับ F เท่ากับแกมมา H d A หรือ H ตัวนี้เท่ากับ y sin theta ได้ไหมครับ F ตัวนี้เท่ากับแกมมา y sin theta แล้วก็ dA ได้ไหม ก้อนนี้ก็คืออันนี้ก็คือ h h ก็คือตัวนี้แกมมาอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ dA ถ้าเรา integrate มันนะครับ integrate
อื
f
ม
แกมมา y sin theta integrate เข้าไปก็คือ dA มันจะได้ มันจะได้โทษทีนะครับแกมมา sin theta สองตัวนี้เป็นค่าคงที่เนาะ sin theta integrate y dA สองตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ เพราะเราก็จะได้ค่าก็คือ f เท่ากับแกมมา sin theta y bar คูณกับ a อันนี้คือความสูงเนาะ ความสูงหรือจะกลายเป็นแกมมา h bar คูณกับ a ไม่งง ไม่งงเนาะเพราะฉะนั้นสมมติผมมีอะไรที่มันจมอยู่ในน้ำ
อืม
สักอันหนึ่ง มันจะเอียงซ้ายเอียงขวายังไงก็แล้วแต่ เราเอาความ ลึกเฉลี่ยของมันมาคูณ ลึกเฉลี่ยของมันมาคูณ สมมุติว่า ความสูงของมันอยู่ตรงนี้เป็น สิบเมตร เพราะความลึกเฉลี่ยของมันก็คือ ห้าเมตร
อืม
h bar หรือ h เฉลี่ย
อ๋อคือคิด
y theta sin theta y bar หรือ y เฉลี่ย เห็นไหมครับ
อืม
สมมติผมมี ประตูน้ำ นะประตูน้ำปิดมันเอาไว้มีน้ำสูงอยู่เท่านี้ อยากจะรู้แรงที่กระทำกับมันตัวนี้นะครับแรงที่กระทำกับมันมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะแรงที่กระทำกับมันตัวนี้ก็จะเท่ากับ F เท่ากับ แกมมา ครึ่งหนึ่งของตัวนี้ อันนี้เป็นประตูน้ำสมมุติประตูน้ำตรงนี้เป็น สองเมตรน้ำลึกขึ้นมาอยู่ที่สิบเมตรเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของสองเมตรก็คือหนึ่งเมตร F ผมจะเท่ากับแกมมาความสูงตรงนี้คือ แกมมาคือสิบเอ็ดเมตร คูณด้วยพื้นที่ตรงนี้ โอเคไหม โอเคไหม
อืม
ถ้ามันจมทั้งหมดนะครับถ้ากำแพงนี้ทั้งหมดจมมันก็อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งของตัวนี้เพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งของสามเหลี่ยมมันก็จะเป็นตำแหน่งของ centroid ของสามเหลี่ยมวงกลมก็คืออยู่จุดศูนย์กลางของวงกลม ถ้ามันทั้งหมดนี้ก็เอาครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนี้ถ้าเฉพาะส่วนก็ครึ่งหนึ่งของเฉพาะส่วน
อืม
มันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเอาความลึกของตรงนี้เป็นตัวตั้ง เป็น h bar เป็นตัวตั้งเพราะ มันก็คืออันเดียวกันกับตัวนี้แหละไอ้อันเดียวกันกับตัวนี้แหละ นะครับอันเดียวกันกับตัวนี้แหละ เพียงแต่ว่าเราเอาค่า h ตัวนี้คือ ค่า h เฉลี่ย เท่านั้นเองเฉลี่ยจากไหนเฉลี่ยจากแนวตั้งมันลงมาเท่าไหร่ อย่างนี้ มันลงมาเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งของอันนี้ มันลงมาถึงนี่ใช่ไหมครึ่งหนึ่งของนี้คือตำแหน่งนี้ความสูงก็คือตัวนี้
เฮ็ด
ก็คือ h bar
ค่ะ
นะครับค่าเฉลี่ย ครึ่งหนึ่งของมัน ถ้าเป็นสามเหลี่ยมมันจะอยู่ที่ centroid ของมันจะไม่ใช่ครึ่งหนึ่งพอดี นะครับ แรงก็คือ แรงก็คือ ความหนาแน่นคูณ G คูณด้วยความลึกคูณด้วย A A เป็นไงก็ A ตามประตูน้ำของเรา
อืม
นะครับ คราวนี้มันกระทำตำแหน่งไหนล่ะ มันกระทำตรงตำแหน่ง centroid ไหม กระทำตรงตำแหน่ง centroid ไหม
ค่ะ ใช่
มันกระทำตรงตำแหน่ง centroid ไหม
ใช่ไหม อืมมันทัวไม่
เพราะมันเริ่มต้นที่ศูนย์มันกระจายมาเรื่อยๆแสดงว่ามันจะทำที่ไม่ได้กระทำที่ตำแหน่ง
มันทัวนะ มันกระจาย มันกระจาย
จุดกึ่งกลางของสิ่งที่เราต้องการอย่างนี้ก็เหมือนกันอันที่สองใช่ไหมแรงที่กระทำของมันคือ
กระจายแน่เลย
ไม่ใช่ที่จุดกึ่งกลางของมัน แล้วมันไม่ใช่จุดกึ่งกลางของมันมันเท่าไหร่ คือสิ่งที่เราต้องหา
อืม
นะครับสิ่งเราต้องหาก็คือสมมุติว่าผม take moment ที่จุดเนี้ยที่จุด O take moment ที่จุด O เพราะฉะนั้นก็จะมีแรงมามากระทำมันให้หมุนทางนี้ใช่ไหม จะมีแรงต้านมันเพื่อที่จะให้มันอยู่นิ่งใช่ไหมครับเพราะแรงที่กระทำตัวนี้ก็คือ
ใช่ ใช่
F ตัวนี้คูณด้วย ความยาว ผมอยากจะรู้ว่าให้ตำแหน่งนี้มันอยู่ที่ตรงไหน F คูณด้วยความยาวใช่ไหม เริ่มต้นอันแรก เพราะฉะนั้น F ผมให้ความยาวตัวนี้เขาให้ความยาวตัวนี้เป็นอะไรนะครับ F คูณด้วย y
สิบเอ็ด ไว้
y อะไรเอ่ย ตัวนี้คุณแก้ไปหน่อยนะเพราะว่าสัญลักษณ์มันไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คืออย่างเงี้ย วาย ซี วาย ซี กับ Y bar นี่อันเดียวกันนะครับ บังเอิญตอนที่ทำตอนนั้น ตอนที่ทำตอนนั้นไอ้ที่ทำสูตร อีกอีก อีกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอีกโปรแกรมหนึ่ง ถ้าทำโปรแกรมอยู่ในในในแบบนี้พิมพ์เฉยๆเนี่ย มันพิมพ์ y bar ไม่ได้มันก็เลยอาศัยพิมพ์ วาย ซี แทน เดี๋ยวค่อยไปแก้มันว่าถ้าเป็น y bar มันต้องไปใส่ใน ใน โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอะโปรแกรมอะไรจำชื่อไม่ได้ นะครับเป็นที่เป็นเป็นสมการทางคณิตศาสตร์อะ มันก็เลยได้ใส่มาแบบนี้นะครับอันนี้คือ วาย พี สมมุติเป็น วาย พี ก็คือมีแรงนะแรงคูณด้วยระยะทางโมเมนต์ใช่ไหม จำได้ไหมโมเมนต์คือแรงคูณระยะทางนะครับอันโมเมนต์ที่มีแรงกระทำฝั่งนี้มันจะต้องเท่ากับ
ค่ะ
แรงที่เกิดจาก ดี เอ เล็กๆเหมือนกัน นะครับ ดี เอ เล็กๆเหมือนกัน ซึ่ง ซึ่งไอ้เจ้าตัว ดี เอ เล็กๆตัวนี้มันจะเท่ากับเท่าไหร่นะ มันจะเท่ากับ ฝั่งนี้ในตัวนี้มันบอกว่ามันเท่ากับ เอ วาย ดี เอฟ นะครับซึ่ง สองอันเนี้ย มันบอกว่า A ซึ่ง F ดี เอฟ ตัวนี้นะครับ ดี เอฟ ตัวนี้มันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ดี เอฟ ตัวนี้มันเท่ากับ แกมมา ไซ เซตา นะครับ Y แล้วก็ ดี เอ นะครับ แกมมาไซเซตา ดี เอ แกมมา y ไซเซตา ดี เอ เพราะฉะนั้น y ตรงนี้ผมเอาคูณเข้าไปก็จะกลายเป็น มันไม่น่ามี a ตรงนี้เนาะ y ตรงนี้นะครับคูณเข้าไปเป็น y กำลังสอง
อืม
นะครับ ไอ้เจ้าตัว integrate y กำลังสอง ดี เอ เนี่ย มันคือค่า moment of inertia หรือค่า I moment inertia เรียนอยู่ในจุลศาสตร์แล้วเนาะ จำได้ไหม ความสามารถที่จะต้านการหมุน
ยังบ่ถึง
ต่างๆ inertia
ขึ้นอยู่
ไม่ให้มันบิดอย่างเงี้ย ความสามารถในการไม่ให้มันบิดหรือบิดแบบนี้ หรือเดินแล้วไม่ไม่ล้มกางแขนไม่ล้มหุบแขนแล้วล้มเร็วอะไรประมาณนี้นะคุณกลับไปทวนมันนะครับ แล้วถ้าผมสมมุติว่า F ตัวนี้อันนี้ วาย ซี เนาะ เอา F ตัวนี้มาหารมันจะเกิดอะไรขึ้น